สวัสดีค่ะ ร้านเสริมสวยกิ๊กบิวตี้ช็อปนะคะ วันนี้จะมาดัดวอลลุ่มผมบางเส้นเล็กให้เพื่อนๆชมนะคะ ผมลูกค้านะคะบางมากเลยค่ะ จนเห็นหนังศีรษะเลยนะคะ เคสนี้กิ๊กใช้น้ำยายืดได้ดัดได้ของ3บวกสูตรอ่อนแอผสมเชื่อมปะทะแกนผมโมเดิร์นเพก A1 ฝานะคะ ผมลูกค้านะคะค่อนข้างที่จะอ่อนแอนะคะ และผ่านการทำสีมาค่ะ เคสนี้นะคะนำลูกค้าไปสระผมด้วยแชมพูล้างสารเคมีของ3บวก จากนั้นล้างผมให้สะอาดและรองพื้นด้วยทรีทเมนต์นาเวนซี่โดยไม่ต้องล้างออกค่ะ ลงน้ำยายืดได้ดัดได้ของ3บวกสูตรอ่อนแอนะคะ ผสมเชื่อมปะทะแกนผมโมเดิร์นเพก A1 ฝา ลงน้ำยาทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาทีค่ะ เมื่อลงน้ำยาเช็คความยืดหยุ่นของผมได้แล้วนะคะ ก็จะนำลูกค้าไปสระผมด้วยแชมพูล้างสารเคมีอีกหนึ่งรอบค่ะ เพื่อชะล้างสารเคมีที่ตกค้าง จากนั้นก็บำรุงเชื่อมปะทะแกนผมค่ะ ล้างผมลูกค้าให้สะอาด เป่าผมให้แห้งสนิท ขั้นตอนต่อมาก็เป็นการม้วนลอนเลยนะคะ นำปลายผมจุ่มน้ำอุ่นนะคะ จากนั้นฉีดสเปรย์น้ำนมป้องกันความร้อนค่ะ แล้วตามด้วยทรีทเมนต์เชื่อมปะทะแกนผมตัว B นะคะ หวีให้เรียบดึงให้ตึงม้วนให้ขึ้นเงาค่ะ เคสนี้กิ๊กใช้แกนเบอร์ 14 ทั้งศีรษะเลยนะคะ เคสนี้ผมอ่อนแอนะคะ แต่กิ๊กใช้ตัวบำรุงทุกขั้นตอนเลย เวลาเราตั้งอุณหภูมิไฟนะคะ เราจะปรับมาเป็น 100 องศา 30 นาทีนะคะ เป็นสูตรปานกลางค่ะ เมื่อครบเวลาพักแกนให้เย็นสนิทแล้วนำแกนออกได้เลยค่ะ เคสนี้นะคะไม่ได้ทำการรีดลบรอยนะคะ จะลงน้ำยากกเลย คลิกลงน้ำยากกน้ำนะคะ ฉีดไปให้ทั่วเลยค่ะ ทิ้งเวลาไว้ประมาณ 10 นาทีค่ะ เมื่อลงน้ำยากกครบเวลาก็จะนำลูกค้าไปสระผมด้วยแชมพูเคราตินของ3บวกและบำรุงด้วยสปาเคราตินของ3บวก ล้างผมลูกค้าให้สะอาดแล้วนำมาเป่าผมได้เลยค่ะ ก่อนเป่าอย่าลืมฉีดสเปรย์น้ำนมป้องกันความร้อนด้วยนะคะ เมื่อผมลูกค้าเริ่มแห้งนะคะ ให้เพื่อนๆใส่ argan oil ค่ะ ตัวนี้นะคะจะทำให้ลอนกระชับและลดความชี้ฟูของลอนค่ะ สามารถแนะนำลูกค้าซื้อกลับไปใช้ที่บ้านได้ด้วยนะคะ จากนั้นก็เป่าต่อให้แห้งสนิทเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ยืดวอลลุ่มคนผมบางเส้นเล็กนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดหัวใจและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กิ๊กด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ